Coming April seventeenth, the unexpected, the new Ford Mustang.
วันที่ สิบเจ็ดเมษายน ปี หนึ่งเก้าหกสี่ Ford ได้เผยโฉมผลงานชิ้นใหม่ล่าสุดของพวกเขา Mustang Sport Complex มันกลายเป็นกระแสชั่วข้ามคืน แบบชั่วข้ามคืนจริงๆเลย ทันทีที่เปิดตัวทั้งผู้ซื้อและสื่อมวลชนสายยานยนต์ ต่างเฝ้ารอว่าคู่แข่งตลอดกาลอย่าง General Motor Corporation หรือเรียกสั้นๆว่า GM จะปล่อยรถแบบเดียวกันออกมาเมื่อไหร่ แต่ไม่มีใครคาดคิดเลยว่า GM จะใช้เวลาถึงเกือบ สาม ปีกว่าจะมีรถสปอร์ตคูเป้ขนาดกลางของตัวเอง ความจริงแล้วคู่แข่งอย่าง GM รู้เรื่องนี้ล่วงหน้าอยู่แล้ว และตอนนั้นก็ได้เริ่มพัฒนาโปรเจกต์สปอร์ตคูเป้ขนาดกลางของตัวเองเช่นกัน ย้อนกลับไปในปี หนึ่งเก้าหกสอง เออร์วิน ริบิกสกี้ หัวหน้าฝ่ายออกแบบของ Chevrolet เคยเสนอให้สร้างรถสปอร์ตสี่ที่นั่งต้นแบบ โดยใช้พื้นฐานตัวถังร่วมกับ Chevy ทู หรือ Nova รุ่น Complex แนวคิดนี้ถูกต่อยอดกลายเป็นรถคอนเซปต์ที่มีชื่อว่า Supernova ซึ่งถูกนำไปโชว์ต่อหน้าสาธารณชนในงาน New York Auto Show ช่วงต้นปี หนึ่งเก้าหกสี่ ถึงแม้จะมีต้นแบบออกมาโชว์แล้วแต่ Chevrolet Camaro และ Pontiac Firebird ก็ยังไม่ได้เปิดตัวจริงในตลาด จนมาเปิดตัวในรุ่นปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ทำไมถึงใช้เวลานานขนาดนั้น ก็เพราะว่าฝ่ายบริหารของ GM รวมถึง Bunkie Knudsen ผู้จัดการใหญ่ของ Chevrolet ในตอนนั้น ต่างทุ่มความหวังไปกับ Corvair Monza รถสปอร์ตขนาดเล็กที่เริ่มเปิดตัวในช่วงปลายยุค หกสิบ ในตอนนั้น Monza กำลังขายดีมาก แค่ในปี หนึ่งเก้าหกสอง ปีเดียว Chevrolet ขายมันได้เกิน สองแสน คัน และเมื่อมีแผนจะปรับโฉมใหม่สำหรับปี หนึ่งเก้าหกห้า Bunkie Knudsen ก็มั่นใจว่า Monza จะสู้กับ Mustang ได้แน่นอน แต่แล้วเพียงไม่กี่เดือนหลัง Mustang วางขาย Mustang ก็ทำยอดขายพุ่งทะลุ หนึ่งแสน คัน Bunkie จึงเริ่มตระหนักว่าเขาอาจเดิมพันพลาดครั้งใหญ่ ด้วยการวางใจใน Corvair Monza เกินไป ไม่ใช่แค่ยอดขายที่ตามไม่ทัน แต่ตัวรถยังถูกวิจารณ์อย่างหนัก โดยเฉพาะในหนังสือชื่อดังของ Ralph Nader อย่าง Unsafe at Any Speed ที่ชำแหละเรื่องความไม่ปลอดภัยของรถรุ่นนี้แบบถึงพริกถึงขิง ยิ่งไปกว่านั้น เครื่องยนต์ที่แรงที่สุดของ Monza เครื่อง หก สูบเทอร์โบ สองจุดเจ็ด ลิตร ให้แรงม้าแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า ในขณะที่ Mustang มีตัวเลือกเครื่อง หก สูบอยู่ใน line-up รวมถึงรุ่น สองแปดเก้า วี แปด ที่แม้เป็นรุ่นเริ่มต้นก็ยังรีดพลังได้ถึง สองร้อย แรงม้า นั่นคือสาเหตุที่ GM ไฟเขียวให้ F-Body ซึ่งเป็นพื้นฐานของ Chevy Camaro และ Pontiac Firebird ต้องรอถึง ห้า เดือนหลัง Mustang เปิดตัว และสุดท้าย Camaro ก็เพิ่งวางขายจริงในเดือนกันยายนปี หนึ่งเก้าหกหก ซึ่งช้ากว่า Mustang ถึง สามสิบ เดือนเต็มๆ ไม่ต้องไล่ล่ารถมือสองจากหลายเว็บไซต์ให้วุ่นวายอีกต่อไป แค่ใช้รถดีโปร รถดีโปร รวบรวมรถมือสองจากทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง Facebook ขายดี วันทูคา และตลาดรถมาไว้ให้คุณในที่เดียว สะดวกรวดเร็ว ประหยัดเวลา ให้รถดีโปรทำงานแทนคุณ รถดีโปรใช้ เอ ไอ ช่วยระบุยี่ห้อ รุ่น และโฉมของรถอย่างแม่นยำ พร้อมดึงข้อมูลสำคัญที่คุณควรรู้แบบครบถ้วน รู้ก่อน ตัดสินใจก่อน แบบมีข้อมูลจริงรับรอง เราชี้ให้เห็นรายการซ้ำจากหลายแพลตฟอร์ม แสดงวันโพสต์ครั้งแรก และสถิติราคาขายต่ำสุดสูงสุด หากราคามีการเปลี่ยนแปลง เราแจ้งเตือนคุณทันที และยังช่วยประเมินราคารถเทียบกับค่าเฉลี่ยตลาดให้คุณรู้ และที่น่าสนใจก็คือ ในตอนแรกรถรุ่นใหม่ที่ GM วางตัวให้เป็นคู่แข่งกับ Mustang เกือบจะถูกตั้งชื่อว่า Chevrolet Panther ชื่อที่แปลว่านักล่าขนาดเล็กที่ดุร้าย และยังซ่อนนัยยะว่า Mustang จะเป็นเหยื่อของมัน แต่สุดท้ายชื่อที่ดูดุดันนี้ก็ถูกทิ้งไป และถูกแทนที่ด้วยคำว่า Camaro ซึ่งเชื่อกันว่ามาจากภาษาฝรั่งเศส Camarade ที่แปลว่าสหายหรือเพื่อนคู่หู พีท เอสตาผู้จัดการใหญ่คนใหม่ของ Chevrolet ซึ่งเข้ามาแทนที่ Bunkie Knudsen ในปี หนึ่งเก้าหกห้า อธิบายว่า การเปลี่ยนชื่อจาก Panther เป็น Camaro เป็นการตัดสินใจร่วมกันของฝ่ายบริหาร GM โดยตั้งใจจะรักษาธรรมเนียมการตั้งชื่อรุ่นรถให้ขึ้นต้นด้วยตัว C เหมือนที่เคยใช้กับ Chevrolet Corvair Chevy ทู และ Corvette แม้ฟังดูแปลกอยู่ไม่น้อยเพราะว่าในช่วงเวลานั้นรถที่ขายดีที่สุดของ Chevrolet คือรุ่น Impala ที่ขายดีที่สุดในโลก แต่กลับไม่มีชื่อขึ้นต้นด้วยตัว C เลย Camaro รุ่นใหม่แตกต่างจาก Mustang ตรงที่ใช้โครงสร้างตัวถังแบบกึ่งโมโนค็อก โดยวางช่วงล่างหน้าและเครื่องยนต์ไว้บนซับเฟรม ซึ่งแยกจากตัวถังหลักด้วยยางและบล็อกโลหะเพื่อลดแรงสั่นสะเทือน ทำให้ภายในเงียบกว่า และนั่งสบายกว่า Mustang อย่างเห็นได้ชัด แต่ความสบายที่เพิ่มขึ้นก็ต้องแลกมาด้วยน้ำหนักที่มากขึ้นเช่นกัน Camaro ใหญ่กว่า Mustang เพียงเล็กน้อย ถ้าเทียบสองรุ่นนี้ในตัวที่มีอุปกรณ์เท่ากัน Camaro หนักกว่า Mustang ประมาณ เจ็ดสิบ ปอนด์ Camaro มีความยาว สี่ร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร กว้าง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร ยาวกว่า Mustang ประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร กว้างกว่า สี่ เซนติเมตร แต่เตี้ยกว่าเล็กน้อยประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร สัดส่วนตัวถังของ Camaro ยังคงคอนเซปต์รถอเมริกันสไตล์สปอร์ตยุคนั้นไว้ครบถ้วน ฝากระโปรงหน้ายาวส่วนท้ายสั้น เช่นเดียวกับ Mustang แต่ในสายตานักวิจารณ์ในยุคนั้น Camaro กลับดูทันสมัยและมีสไตล์กว่าอย่างชัดเจน ขณะที่ดีไซน์ของ Mustang แทบไม่เปลี่ยนเลย ตั้งแต่วันเปิดตัว ถ้าเทียบกันในแง่สมรรถนะ รถสปอร์ตของ GM ก็ไม่ได้ต่างจาก Mustang ของ Ford มากนัก แม้ว่าเครื่องยนต์ แปด สูบของ GM จะมีขนาดใหญ่กว่านิดหน่อย Camaro ใช้เครื่องยนต์ Big Block สามเก้าหก ขนาด แปด สูบ ให้กำลังอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า แรงม้า ซึ่งเท่ากับ Mustang รุ่นเครื่อง สามเก้าศูนย์ ขนาด แปด สูบแบบเป๊ะ พูดง่ายๆคือไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ Camaro รุ่นใหม่จะขายได้น้อยกว่า Mustang โดยเฉพาะเมื่อมันดูทันสมัยกว่าแบบเห็นได้ชัด แต่ผู้บริโภคก็มีเหตุผลของตัวเองเสมอ ยอดขาย Camaro ในปีแรกที่เปิดตัวปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด อยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่นหนึ่งพัน คัน แม้ว่าในสายตาของ GM จะถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่เลวเลย แต่ในปีเดียวกัน Mustang ขายได้มากกว่านั้นถึงเท่าตัว จากยอดขาย Camaro ทั้งหมดในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด มีเพียงแค่ หกร้อยสอง คันเท่านั้นที่ติดตราสัญลักษณ์ แซด ยี่สิบแปด อย่างภาคภูมิใจบนตัวถัง หรือที่ชาวอเมริกันออกเสียงว่า ซี ยี่สิบแปด รถเหล่านี้คือรุ่นพิเศษจากโรงงานที่ถูกออกแบบมาเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะ ตามตำนานเล่าขานว่าตัวอักษร C ในชื่อรุ่นเป็นการยกย่อง Zora Arkus-Duntov วิศวกรในตำนานของ GM ผู้ให้กำเนิด Corvette ส่วนเลข ยี่สิบแปด ก็มาจากเครื่องยนต์ Small Block ขนาด สองแปดสาม ที่ใช้ในต้นแบบรุ่นแรกของ Camaro แต่ในความเป็นจริงเรื่องมันธรรมดากว่าที่เล่ากันมาก เดิมที Camaro เวอร์ชันสนามแข่งตั้งใจจะใช้เครื่องยนต์ สองแปดสาม ที่ผ่านการปรับแต่งมาแล้ว แต่เมื่อลองจริงกลับพบว่ามันยังแรงไม่พอ สุดท้ายจึงต้องเปลี่ยนเป็น Small Block รุ่นใหม่ขนาด สามร้อยสอง ลูกบาศก์นิ้ว และชื่อรุ่นที่เตรียมไว้คือ Competition สามศูนย์สอง แต่ก่อนจะเปิดตัวจริง ชื่อก็ถูกเปลี่ยนกระทันหัน กลายเป็นรหัสลับจากแคตตาล็อกของโรงงาน ซี ยี่สิบแปด เพราะเวลาที่ลูกค้าจะสั่งสเปครถ ต้องเปิดแคตตาล็อกที่ชื่อว่า อาร์ พี โอ หรือ Regular Production Option ซึ่งรหัสของออปชันสมรรถนะสูงๆ มักจะขึ้นต้นด้วยตัวอักษร C เสมอ และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของชื่อที่กลายเป็นตำนาน ซี ยี่สิบแปด ส่วนตัวเลข ยี่สิบแปด เป็นเพียงลำดับรายการในแคตตาล็อกออปชันเท่านั้นเอง ชื่อรุ่น Camaro เอส เอส สำหรับสายซิ่งในชีวิตประจำวัน ในแคตตาล็อก อาร์ พี โอ ก็ระบุไว้ด้วยรหัส ซี ยี่สิบเจ็ด ส่วนรุ่นปรับแต่งสำหรับสนามแข่ง ก็ได้รับรหัสถัดไปคือ ซี ยี่สิบแปด จริงๆแล้วในระหว่างที่ทีมวิศวกรกำลังพัฒนาโมเดลนี้ พวกเขาเรียกรถรุ่นนี้ว่า ซี ยี่สิบแปด ตั้งแต่แรก และสุดท้ายชื่อเล่นที่ใช้กันภายหลังก็กลายมาเป็นชื่อรุ่นจริงในหน้าประวัติศาสตร์ มีเรื่องเล่ากันว่านักออกแบบบางคนเชื่อว่าโลโก้ ซี ยี่สิบแปด จะดูเท่กว่า ถ้าใส่ขีดทับคั่นกลาง และเพราะเหตุผลเล็กๆแบบนี้ สัญลักษณ์ ซี ยี่สิบแปด พร้อมขีดทับ ก็กลายเป็นโลโก้อย่างเป็นทางการของ Camaro ซี ยี่สิบแปด ทุกรุ่น ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ถึง หนึ่งเก้าหกเก้า แต่พอเข้าสู่รุ่นปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ขีดทับก็ถูกตัดออกจากชื่อ และไม่ได้กลับมาอีกเลย จนถึงปี สองพัน สิบห้า เบื้องหลังความสำเร็จของ Camaro Z28 คือวิศวกรผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งชื่อ Vince Piggin เขาเคยทำงานให้กับบริษัทฮัตสัน และมีส่วนร่วมในการพัฒนา Hudson Hornet รถแข่งชื่อดังที่ครองความยิ่งใหญ่ในวงการ NASCAR ในช่วงต้นทศวรรษที่ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เราเองก็มีวิดีโอแยกเกี่ยวกับเรื่องนี้ในช่องของเรา ช่วงครึ่งหลังของทศวรรษ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ พิกกินย้ายเข้ามาทำงานที่ Chevrolet โดยส่วนใหญ่เน้นทำงานเกี่ยวกับการแข่งขัน แต่ปลายยุค ห้าสิบ ผู้บริหาร จี เอ็ม กลุ่มอนุรักษ์นิยม เริ่มเข้มงวดกับกิจกรรมแข่งรถมากขึ้น สั่งยุติการสนับสนุนทีมแข่งของโรงงานทั้งหมด ทำให้พิกกินต้องหลบอยู่ในเงามืดสักพัก จนมาถึงช่วงครึ่งหลังของยุค หกสิบ ผู้บริหารใหญ่ของ จี เอ็ม เริ่มผ่อนคลายข้อห้ามต่างๆลงทีละน้อย และพิกกินก็ได้กลับมาลงสนามอีกครั้ง ในปี หนึ่งเก้าหกหก ชมรมรถสปอร์ตแห่งอเมริกา หรือ Sport Car Club of America ได้ก่อตั้งการแข่งขันรายการใหม่ที่ชื่อว่า Trans America หรือที่รู้จักกันในชื่อสั้นๆว่า Trans Am ในรุ่น Group ทู ของรายการนี้รถที่เข้าร่วมต้องมีระยะฐานล้อไม่เกิน สองร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร และใช้เครื่องยนต์ที่มีความจุไม่เกิน สามร้อยห้า ลูกบาศก์นิ้ว หรือประมาณ ห้า ลิตร สำหรับรุ่นนี้เองพิกกินก็เลยได้ไอเดียสร้างรถแข่งโรงงานของ Camaro ที่ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเพิ่ม และเพื่อให้ผ่านกฎเกณฑ์ของรุ่นนี้ พิกกินและทีมวิศวกรที่มีแนวคิดเดียวกัน ได้สร้างต้นแบบ Camaro รุ่นนี้ขึ้นมา ติดตั้งเครื่องยนต์ Small Block ขนาด สองแปดสาม และนำไปให้พีทเอสตาผู้จัดการทั่วไปของ Chevrolet ในขณะนั้นทดลองขับ หลังจากลองขับกันแล้ว ทุกคนต่างก็เห็นพ้องกันว่า พลังของเครื่องยนต์ สองแปดสาม ยังไม่เพียงพอ จึงตัดสินใจพัฒนาเครื่องยนต์พิเศษรุ่นใหม่ โดยดัดแปลงจาก Small Block ขนาด สามสองเจ็ด ที่ใหญ่กว่า จึงเกิดเครื่องยนต์ Turbo Fire สามศูนย์สอง ขนาด แปด สูบขึ้นมา มีความจุ สามร้อยสอง ลูกบาศก์นิ้ว หรือประมาณ สี่จุดเก้าสี่ ลิตร แรงม้าระบุไว้เพียงแค่ สองร้อยเก้าสิบ แรงม้าเท่านั้น ซึ่งต่ำกว่าความเป็นจริงมาก ผู้เชี่ยวชาญประเมินว่าแรงม้าจริงน่าจะสูงกว่านี้อย่างน้อย เก้าสิบ แรงม้า ระหว่างการทดสอบความเร็วในระยะควอเตอร์ไมล์หรือระยะประมาณ สี่ร้อย เมตร Camaro เอส เอส สามเก้าหก รุ่นที่มีกำลัง สามร้อยยี่สิบห้า แรงม้า มักจะนำหน้า Camaro Z ยี่สิบแปด อยู่ตั้งแต่เริ่มต้น และรักษาระยะห่างจนถึงความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่หลังจากนั้น Z ยี่สิบแปด จะเริ่มไล่ตามขึ้นมาและแซง เอส เอส สามเก้าหก ไปได้ และเมื่อวัดความเร็วที่เส้นชัย Z ยี่สิบแปด จะเร็วกว่ารุ่น เอส เอส สามเก้าหก ประมาณ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเสมอ ด้วยเหตุผลที่ว่าเครื่องยนต์ Turbo Fire สามศูนย์สอง ไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อแข่งแบบทางตรงเท่านั้น แต่ถูกออกแบบมาให้เหมาะกับการแข่งขันแบบสนามโค้ง จึงถูกตั้งรอบเครื่องยนต์ให้สูงถึง เจ็ดพัน รอบต่อนาที ทำให้จุดที่กำลังสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบ ถึง สามร้อยเก้าสิบ แรงม้าเลยทีเดียว แพ็กเกจ ซี ยี่สิบแปด นอกจากจะมีโลโก้พิเศษและลายเส้นแข่งคู่บนฝากระโปรงแล้ว ยังมาพร้อมกับระบบพวงมาลัยที่ปรับลดอัตราทดเพื่อความแม่นยำ ล้อขนาด สิบห้า นิ้วแบบแรลลี่ ช่วงล่างเสริมความแข็งแรง เฟืองท้ายแบบพิเศษที่ทนทานขึ้น เกียร์ธรรมดา สี่ จังหวะ และเบรกดิสแบบมีระบบช่วยผ่อนแรงเบรก ราคารุ่นเริ่มต้นของ Camaro ในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ดอลลาร์สหรัฐ ส่วนรุ่น ซี ยี่สิบแปด จะสูงขึ้นมาเกือบ สามพัน ดอลลาร์ ซึ่งถ้าคำนวณเป็นมูลค่าในปี สองพันยี่สิบสาม ก็จะประมาณ สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์เลยทีเดียว รุ่น ซี ยี่สิบแปด สำหรับสนามแข่งสามารถติดตั้งได้แทบทุกออปชันในแคตตาล็อกของ Camaro ยกเว้นระบบปรับอากาศกับเกียร์อัตโนมัติที่ติดตั้งไม่ได้ เพราะมันไม่เข้ากันกับเครื่องยนต์ สามศูนย์สอง ที่เน้นรอบจัดแบบนี้ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ที่มีการก่อตั้งทีมแข่งโรงงานของ Chevrolet การแข่งขัน Trans Am มีข้อจำกัดด้านกติกาบางอย่างที่ทำให้ Camaro ซี ยี่สิบแปด ส่วนใหญ่ต้องลงสนามในนามทีมเอกชน ทีมของโรเจอร์ เพนสกี้เป็นทีมที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จมากที่สุด ซึ่งมีบริษัทน้ำมันซูโนโกเป็นสปอนเซอร์หลัก และ Chevrolet เองก็ถือเป็นอีกหนึ่งผู้สนับสนุนสำคัญ ถึงแม้ไม่ได้สนับสนุนด้วยเงินโดยตรง แต่ก็ได้การช่วยเหลือทางเทคนิคอย่างเต็มที่ เพนสกี้และหัวหน้านักแข่งอย่างมาร์ค โดนาฮิวเป็นเซียนด้านการจูนรถ พวกเขาสามารถรีดแรงม้าออกจากเครื่องยนต์ สามศูนย์สอง ได้เพิ่มอีกเป็นหลายสิบแรงม้า จนกำลังสูงสุดแตะ สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้า บางรายงานระบุว่าสูงสุดถึง สี่ร้อยสี่สิบ แรงม้าเลยทีเดียว เพนสกี้และมาร์ค โดนาฮิวยังคิดค้นวิธีลดน้ำหนักตัวถังแบบเหนือชั้น โดยการนำแผงตัวถังไปแช่ในกรดให้กัดจนบางแทบจะเท่าฟอยล์อลูมิเนียม ด้วยเทคนิคนี้รถจึงมีน้ำหนักเบาลงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมจากค่ามาตรฐาน และสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงได้ในเวลาเพียง สี่จุดสอง วินาที มีเรื่องเล่าว่าโรเจอร์ เพนสกี้และมาร์ค โดนาฮิวใช้ลูกเล่นนอกกฎอย่างไร ในการคว้าชัยในสนาม Trans Am เรามีเล่าไว้ในตอนที่ชื่อว่ารถแข่งต้องห้าม เป็นตอนที่สนุกมากๆ ถ้ายังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปรับชมกันนะครับ ด้วยประสบการณ์แน่นปึกเทคนิคที่เฉียบคมและกลยุทธ์เหนือชั้น เพียงแค่ในปี หนึ่งเก้าหกแปด ทีมเพนสกี้กับ Camaro ตัวถังเบาของพวกเขาก็สามารถคว้าชัยได้ถึง สิบ จาก สิบสอง สนาม สถิตินี้กลายเป็นตำนานกว่า สามสิบ ปี แม้ในปี หนึ่งเก้าหกเก้า เพนสกี้จะหยุดเล่นกลนอกกฎ เลิกกัดตัวถังแบบที่เคยทำ แต่ Camaro ซี ยี่สิบแปด ของพวกเขาก็ยังซิ่งเร็ว คว้าชัยได้อีก แปด สนามจาก สิบสอง ในการแข่ง Trans Am ถ้วยรางวัลประเภทผู้ผลิตจึงถูกมอบให้แก่แบรนด์ของรถที่ชนะมากที่สุดในฤดูกาลนั้น ทำให้ถ้วยรางวัลตกเป็นของ Chevrolet อีกครั้ง ความสำเร็จของเพนสกี้และมาร์ค โดนาฮิวช่วยส่งให้ยอดขาย ซี ยี่สิบแปด พุ่งทะลุจาก หกร้อยสอง คันในปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด ไปแตะที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คันในปี หนึ่งเก้าหกแปด และพุ่งต่อไปถึง สองหมื่นสามร้อยสอง คันในปี หนึ่งเก้าหกเก้า ซึ่งถือว่าเยอะมากๆสำหรับรถแข่งของจริงที่ขับได้และโหดเกินไปสำหรับคนทั่วไปในอเมริกา แต่น่าเสียดายแทบทั้งหมดนี้ไม่ได้ส่งผลต่อยอดขายรวมของ Camaro รุ่นแรกเท่าไหร่นัก แม้จะเติบโตขึ้นในปี หกแปด และ หกเก้า แต่ตลอด สาม ปีของเจเนอเรชันแรก Camaro ทุกรุ่นขายรวมกันได้เพียงแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คัน ในขณะที่ Mustang ขายทะลุหลักล้านไปแล้ว
Gives you better ideas. Ford gives you better ideas.
ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ Camaro ซี ยี่สิบแปด ได้เปิดตัวโฉมใหม่ นับเป็นเจเนอเรชันที่สองของ Camaro ซี ยี่สิบแปด รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์นิ้ว หรือราว ห้าจุดเจ็ด ลิตร ให้กำลังสูงสุด สามร้อยหกสิบ แรงม้า แต่ตัวรถกลับมีน้ำหนักมากขึ้นและดูผู้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน มันถูกออกแบบให้เหมาะกับการใช้งานบนท้องถนนทั่วไปมากขึ้น ไม่ใช่รถแข่งสายสนามเหมือนรุ่นแรกอีกต่อไป และในปีเดียวกันนั้นเอง โรเจอร์ เพนสกี้ และมาร์ค โดนาฮิว ก็โบกมือลา Chevrolet และย้ายไปร่วมทีมแข่งโรงงานของ American Motor โดยเลือกใช้ เอ เอ็ม ซี Javelin สำหรับลงแข่ง ซึ่งเรามีวิดีโอแยกเจาะลึกรถรุ่นนี้ไว้บนช่องเราอีกด้วย และ Javelin คันนี้เองที่คว้าแชมป์ Trans Am ได้ทั้งในฤดูกาล หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง และ หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ไปครอง